ยายลำพึ่งนะคะยายกล้วย
ค่ะสวัสดีนะคะ พบกับช่องพังน้องอาย Channel นะคะ
ยายกล้วยทองคูณมาได้ไหม
วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะ
กล้วยทองคูณ
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แม่แอฟนะคะ ที่เมตตาชาวช้าง
เนาะนะคะเพราะว่าแกไปขออยู่บ้านหลายวันแล้วนะคะ
สิบเอ็ดช่อง สิบแปดหรือ
ก็
สิบ
สิบเก้า
เลยลงชื่อให้แกนะคะ
สิบแปด สิบแปดสิบเก้าช่อง
แกไปขอถึงบ้านนะคะสอง
กี่ช่องนะทั้งหมดสิบแปด
สิบแปดช่อง
สามครั้งแล้วแกก็ไม่ได้นะ
นะคะสิบแปดช่องนะคะ ก็กราบขอบพระคุณแม่แอฟมากๆเลยนะคะ
อยู่แค่สิบแปดช่องนะคะวันนี้ แล้วก็โชคดีนะคะ
ก็จะแบ่งเป็นแถวเลยนะคะ
ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะคะ
เชือกละหนึ่งแถวนะคะ ก็ ดีนะคะ ดีดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องใช้เครื่องนะคะ
ชาวช้างดีใจมากๆเลยนะคะ
แล้วก็กราบขอบพระคุณช่องสะพานบุญนะคะ ช่องพลายเสาห้านะคะ ก็แบ่งเป็นระเบียบดีนะ ก็ได้เท่ากันด้วยนะ แล้วก็หญ้าสวยด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณแม่แอฟมากๆเลยนะคะสาธุบุญ
ช่องละแถว
สาธุบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้
อ๋อ
แม่แอฟ
ลำพูนฟ้าใสได้สองแถวเพราะว่ามาไกลแม่ให้สองแถว
มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
มาบ้านไกลแม่ให้สองแถวตัดให้ถูกแถวด้วยเด้อ ถ้าตัดไม่ถูกแถวพันโบไม่รู้จะไปหายาที่ไหนแจกชาวช้างอีกเด้อ
เอาของควันโบวะ เอาของจอห้าวะ
น้องโบก็ไม่รู้จะไปหายาที่ไหนยาน้องโบกับปลูกกำลังกำลังปลูก นี่นะคะน้องโบสี่ไร่หนึ่งหมื่นห้าพันมีไหมคะแม่อยากได้ให้ให้ลงวันที่หก เดี๋ยวน้องโบจะไปหาดูให้นะคะคุณแม่จ๋าเดี๋ยวน้องโบจะไปถามป้าโปโปให้เด้อนะคะเดี๋ยวป้าโปโปเอาขนมมานะคะคุณแม่ เดี๋ยวน้องโบจะไปถามป้าโปโปให้เพราะว่าเขามาแจ้งกับป้าโปโปนะคะบอกว่าสี่ไร่
อืม น้องอายก็มากับสร้อยเพชรนะคะ
จะขายหมื่นห้า เขาบอกมาอย่างนี้นะคะ
โอ้ได้เยอะเนอะ
สวัสดีค่
แต่
อืมน้อง
ะ ได้เยอะได้เยอะอยู่
ได้เยอะได้เยอะนะคะ
แถว
ถ้ามันไม่ต้องกลัวหายด้วย
ห้าแถว
ไม่ต้องกลัวหายด้วยนะคะ รอบแรก
ครับ
หายหมดเลย
ของน้องอายหายนะคะ <laughs>
ไม่เตอะตลอดเลย
ค่ะค่ะคุณแม่แอปนะคะเดี๋ยวน้องโบจะไปดูเนาะแล้วเดี๋ยวน้องโบจะโทรบอกคุณแม่นะคะ
เออ คูบิ อ่าฝาก
นี่นะคะ
ฝาก กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามพังน้องอาย
เดี๋ยวน้องโบจะไปดูให้คุณแม่นะคะเพราะว่า
Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
มี มีมีคนมาแจ้งเยอะอยู่นะคะคุณแม่จ๋า